ณ ทุ่งนาของหนุ่มเกษตรกรปลูกข้าวอินทรีย์ที่มีนิสัยเป็นคนขยัน มุ่งมั่นทำนาซุมื้อ และเส้นเล็กหญิงสาวที่คอยกวนใจฟอร์ด คอยมาวุ่นวาย ฟอร์ดก็สิคอยไล่เส้นเล็กอยู่ซุมื้อ
เจ้าของ หิวข้าว ฮ้อนพร้อมนี่ พาไปกินข้าวเนี่ย
มาก็อยู่ซื่ออย่าอยากนั่นอยากนี่ สร้างความรำคาญหลาย
เร็วๆหิวข้าวพาไปกินข้าวแน่
ไปกินเองไป คนเฮ็ดเวียกอยู่
ก็ได้ดอก ไปอีหลีแล้วนี่
อืม
ไปอีหลีเด้อ
สิไปก็ไป
เฮ้ยบักห่านี่พาไปกินข้าวซื่อกันยาก
ไปโดนปานใดน้อ
แต่ใจลึกๆของอ้ายฟอร์ดก็มักเส้นเล็ก แต่ว่าอ้ายฟอร์ดเป็นคนปากบ่ตรงกับใจ และเทื่อนี้เส้นเล็กเกิดอาการน้อยใจแฮงแฮง เธอก็เลยเลือกที่จะจากไปแบบเงียบๆ
บ่มาอีหลีบ่ คือสิมาก็มา คือสิไปก็ไป ฟ้าวไปง้อดีกว่าวะ ก่อนสิเครียดไปหลายกว่านี้ ซื้อของมักไปให้ก็น่าจะเซาเครียดนะ พอดีเอาของไปฝากแม่นำ สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
ผมเอาข้าวอินทรีย์บ้านสบายสองมาฝากอยู่หลังรถครับ ตอนนี้
โอ้ดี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  เป็นจั่งใดล่ะฟอร์ดสบายดีบ่ซุมื้อนี้
สบายดีครับน้า
อืม ห่วย เป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้คือทรงรีบร้อนแท้สิฟ้าวไปไส
โอ้ย ผมว่าสิพาแม่ไปปราสาทหินพนมรุ้งกับวัดป่าเขาน้อย เห็นเพิ่นอยากไป ไอ้แม่แม่
แม่นหยังล่ะ
เส้นเล็กอยู่ไส
โอ้ย เห็นอยู่ข้างเฮือนพุ่นละอยู่เปข้างเฮือนพุ่น ไปเบิ่งเอา
จั่งซั้นผมขอไปหาเส้นเล็กจักคราวเด้อแม่เด้อ
อืมอืมอืมไปไป
สวัสดีครับผมสวัสดี
เอาอันใดดีน้า ผ้าไหมมัดย้อมของศูนย์หัตถกรรมนาโพธิ์ก็งาม ผ้าไหมของวันทนาก็เลิศ เอาอันใดดีว้า อืม เอ้า อ้ายมาเฮ็ดหยังหม้องนี้ บ่ไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอ้ายบ่
เฮ็ดอยู่ แต่มันเฮ็ดบ่ม่วนคือเก่า บ่มีคนไปเจ๊าะแจ๊ะ กวนนั่นกวนนี่เฮ็ดให้รำคาญ แต่ว่าลงเฮ็ดนาชุดนี้บ่ได้เดะ มันงามโพด
ไผบอกว่าสิไป คิดเองเออเองทั้งนั้นแหละ
ของโปรดไผน้อนี่น้อ
นั่นมันข้าวเหมาจากวิสาหกิจชุมชนแปรรูปนี่ นั่นก็น้ำพริกกุ้งจ่อมของแม่เนยนี่
อยากกินบ่
อือ
คันอยากกิน ต้องเซาเครียดเดะ
อือ
หอมหอมเธอ ลองชิมเบิ่ง
กินหลายปานนี้สิอิ่มอยู่ตั่ว
แม่นเบิด อ่าหยอกหยอก